ฟันนะลูกป๊าป๊าอัดวิดีโอนะ ตั้งใจนะ
อันนี้ผมจะทำอะไรครับผมจะทำอะไรครับผมจะมาแปรงฟัน
ทำอะไร อ่ะ อ่าบ้วนปากเหยียบหมีเหยียบหมีแพนด้าก่อนลูกบ้วนปากทีหนึ่งนะ
เดี๋ยว แปรงบ้วนปากก่อนแล้วเดี๋ยวรีบๆไปป๊าป๊าจะไปเล่นเลโก้แล้ว
แล้วคน
อันนี้ปิดตาอันนี้อันนี้ปิดตา
เดี๋ยวป๊าจะไปเล่นเลโก้แล้ว
อ่ะ
บ้วนปากก่อน
หนึ่งสองสามบ้วนนะ อย่ากินนะ เดี๋ยวปวดท้องอีกคืนนี้ ทีหนึ่งเก่งมากอ่ะหันมาให้มาแปรงให้
เก่งมาก ขาปิดก่อนถูกต้องครับ เดี๋ยวจากนั้นค่อยค่อยเปิด
หันหน้าหามาม้าเลยลูก
ต้อง
เดี๋ยวค่อยแปรงฟันก่อน
หันหน้าหามาม้า อย่าหันไปหาป๊าป๊าลูก
แปรงให้เสร็จก่อน
ยืนนิ่งๆ ไม่ต้องเต้น
ขายืนดีๆ ขายืนดีๆครับฟงจะลงไปทำไมอะครับ
ฟงฟงไม่เอาลูก
ป๊าป๊าแพนด้าเก็บดีกว่าเนาะ
ไม่ต้องใส่
ผมไม่ชอบแพนด้าใช่ไหม
ชอบ
ครับก็ยืนดีๆครับ
อ่ะคุยก่อนคุย
เนี่ย
เก่งมาก
อีกทีหนึ่งหันมาหามาม้า
ลืมไปอีกแล้ว
ใช่ หันมา
ไอ้แก่
จะแปรงฟันบนลูก ยิงฟันยิงฟัน เก่งมาก
ยืนนิ่งๆครับ
อย่าเขย่าเดี๋ยวจะเจ็บนะครับ
ถ้าฟงฟงยืนไม่นิ่งกว่าป๊าพรุ่งนี้ป๊าป๊าไม่ให้ใช้แพนด้าละ
หันมาหามาม้าลูกหมามาแปรงไม่ได้ มา อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งพอละ อ้าปาก อ้าปาก
ยังไม่เสร็จเลยแปรงให้เสร็จก่อนแล้วล้างทีเดียว
แปรงบน อ้าปากอ้าปากกว้างๆเดี๋ยวมาจะปัดแปรงข้างบน อ่ะ
แปรงฟันแปรงบน
บ้วน
แปรงลง แปรงล่างแปรงใช่ไหม
บ้วนนะ บ้วนนะ อย่ากินนะ กินแล้วปวดท้องนะ อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งทีสุดท้ายละ เก่งมาก
โอเค ปิดน้ำ
นะ
ล้างมือด้วย
อ่าล้างมือล้างมือเก่งมากลูก
โอเค โอเคโอเค ลองตกนะ ค่อยๆลงนะ
อ่า เสร็จแล้ว ถอดเสื้อ
มีเสื้อเกราะด้วยเวลาแปรงฟัน
ไป
ไป เล่นเลโก้